โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทองห้าสิบปีโพธิกิจ พ่อครู สมณะโพธิรักษ์
ปกติวันที่สี่ต้องอะไรต้องดูหนังไปใช่เหรอวันที่สี่อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูกันแล้วหนัง
อ๋อ
มัน มันไม่มีใครดูแล้วหนัง
เขาดูตับดูไตดูไส้ดูพุงกันแล้วไม่ดูเลยหนังโอ้ย
โอ้โหต้นนี้หลายตังค์นะต้นนี้
ไปเป็นที่ด่านมันฝุ่นเยอะก็เลยเดี๋ยวลากเข้ามา
ก็รับแขกเนี่ย
หลังนี่เลยเนี่ยกันเนี่ย
โอ้โห ดูที่นี่ประดับประดาโต๊ะตั่งสำหรับรับแขก โอ้โหร้อนจีเลย
ที่ใครเนี่ยที่ใครเนี่ย ที่ใครอ่ะ
เขามาขัดออกอยู่เนี่ย
ขัดที่ไหนแล้วเนี่ย นี่นี่ตรงนี้เต็มเลยนี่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 
ร้อนจีเลยเนี่ย
ซอยลาบ
อ้าวเดินยังไงเขาจะมาหา
สำหรับทำลาบ รถรถ
ก็อยู่แค่นั้นนะครับเดี๋ยวเขาเข้ามา
แต่เช้าจดเย็น
เขียงนี้เดี๋ยวสมัยนี้ยังใช้อยู่ไหมครับเนี่ย
ใช่เขียงเขียงไม่มีปัญหาเขาเขียงเขาใช้เขียงไม้เขียง
ไม้นี่ไม่ดี
ต้องไม้นะไม้ขาม ไม้ขามเขียงชั้นหนึ่ง
มาแล้วหลังครับพ่อครับ พ่อนั่ง สี่สี่
เฮ้ยเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนี่ย <laughs> กระเป๋าแห้ง อืม กระเป๋าแห้งเลย อ้าวสาธุ
พอดีช่วงนี้ไม่ได้เข้าบ้านร้านก็เลยไม่ได้มาถวายเงินเดือนเลย
โอ้
อืม
เนี่ยมีเพิ่มเพิ่ม
เออลืมอะไรหมดเลย อ้าว
ขยายได้ เป็นปกติเอาผลไม้อะไรมา
เอ้าวันวันนี้จริงๆอยาก นิมนต์พ่อท่านเดินไปตรงนู้นนิดนึง
อืม
พอดีเอาสละมาสามเข่งแล้วก็ทำละกรรมไร้สารพิษลอยแก้วมา
นั่น อืม
สองร้อยถ้วยใส่ถังน้ำแข็ง
อ๋อนี่ไงผักเนี่ยที่ว่าน้ำแข็ง
ด้วย ก็เลยอยากให้ไปดู
เนี่ยพ่อก็สงสัยว่านี่มันน้ำแข็ง
น้ำก้อนโอ้ย
<laughs> น้ำก้อน
พอดีอากาศอนุญาตให้เอาเข้ามาข้างในค่ะเพราะว่า
ของของมันเยอะ
อากาศมัน
พอดี สักครู่นะคะพ่อท่าน
เออโชว์โชว์โชว์ลอยแก้วให้หลวงปู่ดูหน่อย
อ๋อเดี๋ยวโชว์โชว์ต้องโชว์ใช่ไหมคะ
อื้อหือ
ต้องโชว์
ได้กลิ่นเลย
ต้องเอาลงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหหนักไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
ระวังมือระวังมือ
ถอดแท่งน้ำแข็ง
เอาสิตะวันลองยกดิ
โอ้โห
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
มีตราด้วย
อ่ะยกนิดนึงถวายพ่อท่านเนาะโอเค
อ๋อ ใส่ตราเรียบร้อย
อันนี้ละกำไม่หวานนะคะกำลังดีไม่แห้งคอ ไม่แห้งคอ
แค่คอ แค่คอนี่แปลว่ารสดีใช่ไหมคะ
โอ้มีตราด้วยนะฮะเนี่ย
อืม
อ๋อ
พอดีช่วงนี้ก็ ไปเดินสายไปแจก
อ๋อเป็นแจกพอดี
จะไปแจกที่โรงพยาบาล
ค่ะโรงพยาบาลแล้วพวกเด็กปั๊มอะไรพวกนี้ ตอนนี้มีหมุนข้อผูตรงนี้นิดนึงนะคะ
ที่คันไม่ดี
พอดีเอามาสองคันรถมันไม่พอเท่าไหร่
เท้า
แม่วันนี้ชื่อชา
เท้าระก
อ๋ออันนี้มัน
ระกำหรือสละดูยังไง
อันนี้คือสลัด
สละ
สละ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอดีมะพร้าวแห้ง
อันนี้พี่ชายค่ะเป็นตำรวจพี่แหลมพี่แหลม
ที่แหลมมาทางนี้หน่อย
นี่เป็นตำรวจเป็นคนดูแลสวน
อืม
ใช่ใช่หนู
อันนี้สละไม่เสีย
สละ
ท่านแสนดินบอก
การกรรมมันแตกต่างกันยังไง
เนื้อสลัดดีไม่มีระกำใจ
อ๋อ
อ๋อละละกำนี่คือจะเปรี้ยวค่ะท่านจะกินกินเด็ดกินไม่ได้ถ้าเป็นละกำ
อ๋อจะเปรี้ยวต่างกัน
ต้องทำ
หน้าตา
อ๋อกินแล้วละกรรม
อาหารละกำลอยแก้วทำอาหาร
กินแล้วมันจะเจ็บ
กินแล้วละกรรมเลย
หน้าตามันต่างกันนะ
ถ้าสละเรากินแล้ว
รูปร่าง
สละพอกินได้
เออได้เสียสละได้ชื่นใจ
ได้หวานหน่อย
แต่ว่า
อ่า
ตอนที่ไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์คุณหมอว่าทั้งละกำทั้งสละปราบโควิดดีนะคะ
อ๋อ
นะ
ไปกลับ
ค่ะเดี๋ยวกราบลงกราบพ่อท่านเลยค่ะจะได้พ่อท่าน
อ่าสาธุ
แข่งกับกระชายได้
แข่งกันกระจาย อืม
หลายสูตร
พ่อท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช้ได้ เนี่ยยังท้าทายเลยเนี่ยยังไงยังไงก็ตั้งหลักไว้ก่อนตอนนี้ อ่าเก้าสิบเก้าสิบหกร้อย อ่าร้อยแปด
พรุ่งนี้
ร้อยยี่สิบ
พรุ่งนี้แปดสิบเจ็ดเต็ม
ยุเป็นอย่าง
ฮะ
พรุ่งนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง แปดสิบเจ็ด
โอ้โห
ย่างแปดสิบแปด
แปดสิบแปดเจ็ดเต็มย้อนเข้าไปสิบแปดแล้ว ลองดูสิเนี่ยมาฮะ double แปดนี่มันจะเป็นไง
พ่อท่านค่ะถ้าจะขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะแต่ห่างๆห่างๆ
เอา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  มามา
มามาเข้าที่
เชิญ อ่าเข้าฉากมาทางนี้สิมาชิมนี้
อ๋อผู้ชายอยู่สองข้าง
อ้าวอย่างนี้อืม เอาขยับมาหน่อย เออขยับมาหน่อยอ่าไม่เป็นไร อืม
แม่ของ
อ่ะสาธุ อ่าไปทางโน้นอีกหลาย นั่นไปทางโน้น
อืม
คนดวงดี แต่พอ
อ่าดวงดีเนี่ยดีคนดวงดีดีกว่าดาวดี
จำลอง
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังเดินทางมา
จะมามาพบที่ไหน
จะมาพบว่า
ฮะ
กันแต่ยังเดินทางมา
อ๋อไปพบเมื่อศูนย์อ้าวไปเมื่อศูนย์
โอ้โหพอดีเป๊ะเลย
อะไร
ตามคิวอ่ะ ลงมา ลงมาไม่เสียเที่ยว โอ้โห มีเก้าอี้พิเศษ มีลิฟต์ลิฟต์เก้าอี้ด้วย พอดีเลย
โอ้โห
แลนเลยแลนเลยแลนเลย แลนโลดแลนโลด
เจอกันพอดีเลย
โอ้พวกนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยเนี่ย ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยเนี่ย
หนูมีหนูมี
ผมมีแต่ยังไม่ได้ใส่
นั่นผิดกฎหมายแล้ว
แมสคุณคุณป้าอยู่ไหนแมสคุณป้า
โอ้เก้าอี้พิเศษเพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เหรอ
เพิ่งมาถึงเนี่ยยังไม่เข้าบ้านเลย
ตรงเป๊ะเลย ออกออกจากไหนเนี่ยจากกรุงเทพเลยเหรอ
จากปากช่อง
จากปากช่อง
อ๋อข้ามปากช่อง
เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
หมายถึง
ร้อยสิบห้า เขาไม่ทักกันหรอก อ๋อสาธุ อ่าไม่มีใครชักรูปเลยนะ ฮะ โอ้ยกำลังสร้างหนักเลยเนี่ยสร้างภูเขาอะ ทำเป็นเล่น
ทำภูเขาใหญ่ ภูเขา
อืม นี่แหละกำลังลงมือนะ
ก็เลยดูเยอะเป็นภูเขา
ภูเขา
มันใหญ่
ภูเขาตะนาวศีล
แล้วที่ขุดบ่อนะคะตรง
ทำฐาน
นั่นแล้วกำลังขุดกำลังลงทำเกตกันอยู่นั่นนะ
ไม่ใช่ตะนาวสี
ตะนาวศีล
เห็นว่าขุดบ่อจริงๆมันเป็นฐานมัน
ฐานฐานลงฐานแล้วก็เขาขึ้นมา
ที่ป้าถามบอกไม่รู้พ่อจะทำอะไร
ภูเขา เขาตะนาวศีล
ท่านนะ ผมจะเริ่มเปิดเผยว่า ผมเป็นคนที่แนะนำให้ญาติธรรมชาวอโศกใส่เสื้อชุดไทย โดยได้ ความคิด ดั้งเดิมนะ มาจากพลเอกเปรม เนี่ยเนี่ยเสื้อชุดไทยนะคนนี้
ดูก็ภูมิใจ
ก็ดีแล้ว ฮะ นะน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ
ผู้ใหญ่ติ๊กเตรียมบ้านมาให้แล้ว
ผู้ใหญ่บอกรออยู่ที่บ้าน
ควรเวลาขึ้นมากไปแล้วป่ะ
จะได้อยู่สบาย อยู่นานๆนะ
ผมหลงเรื่อยเลย
อยู่นานๆนะ
รับปีคุณป้าร้อยปีแล้ว
นานด้วย
แต่หนูมี ภาระพรุ่งนี้ต้องไปฉีดวัคซีนวันที่เจ็ดอ่ะเลยพรุ่งนี้เย็นเย็นเย็น
รอเลยเอาให้ได้ร้อยห้าสิบเอ็ดนะ
ต้องต้องฉีดวัคซีน
ตอนนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ป้าฉีดแล้วเหรอ
ขับตอนเย็น
เด้อ
ขึ้นเครื่องกลับแต่ว่ากลับพรุ่งนี้ก่อนอย่างเดียว
เอา โอ้โหรังคงรังคาเต็มราคาเลยเนาะ
เขาเอา ทุเรียนไอ้เขาเรียกอะไร
ขนุน โอ้โหขนุนทั้งนั้นเลยเลยนะ
ขนุนตั้งห้าลูกมั้งคะ
โอ้โห
หลังคาค่ะ
เอาขึ้นเลยนะ คุณป้าขึ้นเลยนะ
เอาแล้วจะยกเป็นยังไง
นี่ยกขึ้นจังซี่ค่ะเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ เบิ้งเด้อค่ะนั่งเด้อคุณป้าระวังด้วยค่ะ
จับเลยจับเลยนะเป็นเกี่ยวกันได้นะ
ยกแล้วเนี่ยยกแล้ว
นี่ เดี๋ยวนี้อัตโนมัติทั้งนั้น อ่าอีกหน่อยยกมือยกแขนก็มีอัตโนมัติทั้งนั้นนะ ป้อนข้าวอัตโนมัติทั้งนั้น นั่นโอ้โหเรียบร้อยนี่ นี่นี่ โอ้โห
เครื่องนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อที่เขาติดให้เนี่ยสองแสน
สองแสน
ไม่ต้องสนใจยังไม่อยากใช้ครับ
พ่อผมรอเลยสองแสน แต่พ่อ
ยังไม่อยากได้มัน
ไม่อยากใช้อย่าใช้
มันแพงยังไม่อยากได้
ไม่อยากใช้อย่าใช้ค่ะท่าน
ไม่เหมาะสมกับเรา เอาขนาดมือสองอีกโอ้โห เงินเอาเอามาจบอย่าไปใกล้เขาเคียงเขาเลย อย่าใกล้เขาเลย โอ้โห ขนาด second hand สองแสนโอ้ เอามาน้อยคนซื้อมันน้อยอย่างนี้แหละของพวกนี้ ของน้อยราคามันก็แพง
เพราะนั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงไปเอาไปเอาแมสให้
ไม่ต้องคนอื่นใส่หมดทุกคนแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวมีปัญหา
เฮ้ยใครเนี่ย อะ เออ ฮะ ใคร เออตรงมัดค่ะ
เที่ยวกับหลวงปู่ไหม
เครื่อง
แล้ว
ยังติดอยู่ได้เว้ยเครื่อง
ไปเที่ยวครับ
โอ้ ย เอ้ยเอ้า โอ้มันยังติดอุตส่าห์ติดเว้ย
ระบบคลัตช์มีปัญหาครับ
โอ้ย คลัตช์มีปัญหา
ออกไปเที่ยวไม่ได้นะ
เนี่ยยังไม่ใส่เลยเนี่ยนะ
แม่
อ่า อ่าแน่ ชั้นอะไรเนี่ยขึ้นประถมยัง ถมหนึ่งยัง ขา อนุบาลสามเหรอ
สาม
อ๋อ
อนุบาลสาม
เนี่ยกินเพราะว่าซูมได้เลยค่ะเรียนทางซูมทุกทั้งวันเลย
ฮะ
ก็เรียนทางซูมทุกวันค่ะว่าเก่งมากเลยใช้ ใช้ออนไลน์
เด็กพวกนี้เกิดมาพร้อมถือแท็บเล็ตอยู่ในมือ
เรียนออนไลน์กันเหรอ
ที่ออนไลน์
ครูบอก capture capture ครูก็สั่ง
ให้ capture เป็นด้วย
เห็นไหม capture เป็นไหม
capture เป็นด้วย
สติ๊กเกอร์เป็นไหม
สติ๊กเกอร์เป็นด้วย อีโมจิ นี่ รถช่างคันใหญ่ ทำงานตอนแรกก็ขี่รถแบบนี้ตอนแรกก็ขี่รถเล็กๆตอนแรกมาก็ขี่จักรยานมา นี่ก็เต็ม
ไม่ต้องก้าวหน้าสิ
นมัสการค่ะพ่อท่านคะ
อ้าวสาธุ
เป็นอะไรไปเต็ม
โอ้โห
เอาท่านดีแล้วนะตาดีแล้วนะ
แน่
โอ้โหไม้สวยเหลือเกิน
สร้างอาณาจักร
ไม้ลายสวย
ไม่ได้สร้างอาณาจักรอาณาจักรพ่อไป ไปทำอะไรให้ใครอะทำให้พ่อนั่นแหละถวายพ่อ
อันนี้กี่บาทเนี่ย
เนี่ยนะ เออ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว
เศรษฐีไม่รู้เรื่อง
นี่ ท่านท่านแสนดีอันนี้สวยนะเดี๋ยว
ไม่รู้จักบกจักพร่องเลยเศรษฐีเนี่ย
ไอเขาเรียกอะไร
กุหลาบ
อะไรยี่เข่งหรืออะไรสักอย่าง
เข่งนะโอ้
ไป
มันมียี่โถกับยี่เข่ง
ค่ะ
มีเข่ง
มันมียี่สิบไหม
วันนี้ คะ
ยี่สิบ
ยี่สิบก็มี
ไม่ได้หรอก
ไอ้ที่มาตอนนั้นนะ
ยี่สิบ
ยี่ยี่จับ
ยีจับไม่ได้จิกแปะมั้ง ว่า
อ่า
ว่า ว่าลืมแล้ว
หมดหลายตังค์หลายตังค์เนี่ยลุงรอเนี่ยนี่เนี่ย
ไอ้
โอ
ไป
เนี่ยไม่หมด
้เขา
กับอาไปแพร
หรอก
มีอีกนี่เนี่ยถุงยังเอี่ยมๆเลยเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
ไปไหนมาเนี่ย
แค่แค่นี้คนหน้าล่วงคนคนหน้าล่วง
ซื้อ อ๋อไม่ใช่ต้นนี้ต้นนี้จะสวย
อ่ะ
ฮะ
เขาไม่รู้สึกรู้
ค่ะ
สา
คนหน้าล่วงไม่แข้งมั้งอันนี้เนี่ย
อะไรนะ
ผลหน้าร่วงไม่แข้ง
คนหน้าล่วงไม่แข้งมั้ง
หัวหน้าไม่แจ้ง
ขนาดนี้
ไม่ซื้อถวายพ่อไม่มีปัญหา
น่าน
นี่
เออมีความสุขมีความสุข
ไม่รู้พ่อจะเอาไหม
นี่แหละผูกถวายพ่อทุกอย่าง
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยเขาแถมมาเยอะแยะเลยขยะอ่ะ
คนก็มี
อันนี้ยี่เข่งยี่เข่ง
มีแล้ว ยี่เข่งยี่เข่ง
เขา
เขาทำ
เขาต้องผูกให้เราถ้าไม่งั้นแล้วลมมันตี
คล้ายๆยี่โถ เออ
เออโอ้โหขยะแถมมาเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวเราก็เก็บ
โอ้นี่ในป่านี่เป็นต้นเยอะแยะไป
นี่นี่นี่รักแรกพบ
โอ้ยสีสีส้มสีส้ม
สีส้มด้วยนะ
ร่างแรกพอ
เราไม่เคยเห็นเห็น
เออ
เหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่สี
เห็น
ไอ้นั่นสีเขียว
แดง
สีเหลือง
มีสีเขียวสีแดง
สีแดงนั่นแหละเหมือนกันกับหน้าหน้าหน้าบวรนั่นแหละ
และ ไปตัดไม้ที่ไหนมา
บ้านปูนปูน
เอาอีกแล้ว
ไม้
ปูน
โอ้โหไม้สวยพริ้งเลย
ไม่แดงไม่แดง
กันใหญ่เลยโอ้แข็ง
เนี่ย ทำเพื่อถวายพ่อ
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรยายเต็มก็ทำได้แค่นี้
อ๋อ
สินทะลุมั่งอะไรมั่งด่างพร้อยมั่งไปเรื่อยๆ
โอ้ยนี่นั่งกระท่อมดีกว่าป่ะ
นอนนอนสักคืน
นอนนอนตื่นสักคืนก่อน
พ่อจะนั่งกระท่อมแล้วโอ้
คุ้ม
ดียังเลย
อุตส่าห์แต่งสวนนะโอ้โห
มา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 มีกล้วยด้วยหนึ่งกล้วยโอ้ยยังเขียวอยู่เลยกินไม่ได้
มีคาถาข้างหลังครับ มีคาถา
มันหักค่ะพ่อ
ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่กล้วยหอมเขียวด้วยกล้วย
ลมตีหัก ยังอ่อนเลย
กล้วยยังอ่อนอยู่
อ่อนลมตีหัก ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ไปแกงได้เปล่า
ไปแกงไปหลอกเขา
ได้แกงได้ แกงกล้วย
กล้วยหอมไว้ให้ข้าวหอมกิน
ข้าวหอมโอ
เนี่ย้
ข้าวหอมมา
กล้วยหอมสำหรับข้าวหอม
มาเดินเที่ยวกับหลวงปู่แล้ว ข้าวต้มมัดหรือข้าวหอม
ลุงท็อปมีมีคาถาข้างหลัง
ฮะ
คาถาครับ
โอ้โห
ท่าน
ทำอากาศยานบ้านราช
ท่าน ค่ะ
ท่าอากาศยานบ้านราชโอ้
ลบเลือนแล้วต้องเขียน
สายการบิน
ท่าบิน
ใหม่ ต้องเขียนใหม่เดี๋ยวเอาคนมีฝีมือดีอย่างเช่นท่านท่านฟ้าเอ่อท่าน
การเรียนเก่า เวลาบิน
ท่าน
เด่น
ท่านอะไรนะ
นาระ
ไม่ใช่อา อาแสงสิน อาแสงสินแกก็ไม่ค่อยว่างแล้วชอบปวดหลังด้วย
ไม่แกไม่ชอบหรอกใครจะชอบปวดหลัง
แล้ว
ใครจะชอบ
ชอบปวดหลัง แล้วโยมก็บอกให้อามารินีช่วยหน่อยช่วยหน่อยอามารินีแกก็งานเยอะแกก็ไปช่วยได้กระเดี๋ยวเดียว
ปวดแทนกันไม่ได้หรอก
แล้วบางทีก็ไม่ไปแล้วให้คนอื่นไปช่วยมั่ง ท่านคะท่านบิมไพ
ใส่แมสมันจะไปหล่ออะไรแล้วถ่ายรูปแมสอะ
ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ ไม่ปวดนะ ตาไม่ปวดนะ
ตั้งแต่แรกแล้วไม่ปวด
อืม ถ่ายรูปใส่แมสไม่รอหรอก
มันมองไม่เห็นนะ
รอแบบแมสแมส
ไม่รอแบบแมนแมนนะรอแบบแมสแมส
เช้า
<laughs>
มากันใหญ่
ย่างเช้าย่างเย็นนะ ย่างเช้าย่างเย็นเอา ย่างให้แห้งเลยเอา
มันเดินย่องย่องมาย่าง
<laughs> โอ้โหนี่มันงามจริงเขียวเต็มมือ โครงเครง
เขาไม่ไปทำน้ำปั่นเนี่ยเขาไม่ไปปั่นเนี่ย
เออใช่ใช่
งามแต๊ะแต๊ะ
น้ำ
โครงเครงคลองแคลงเนี่ยโอ้โห
กินเปรี้ยวๆหน่อยนะ
อืมเปรี้ยวๆ
ไอ้เนี่ยเขารื้อลงหมดแล้วเนี่ยเขาถอดแบบแบบฟิล์มแล้ว
ก็เยอะ
เนี่ย
น่าจะไม่คืบหน้านะคะ
นั่นที่ทำไมไม่คืบหน้า นี่เบิร์ดนี่เบิร์ดเนี่ย
เยอะแยะเลยไม่มี
นี่เบิร์ดนี่นี่
ไม่มีใครสนใจเลยเนี่ย
ครับ
นี่เบิร์ดเนี่ย
เบิร์ดพาราไดซ์
เอิร์ดเนี่ยมันแค่เราจับคอ
นี่ หน้าเวทีไม่สนใจนี่หน้าเวทีไม่สนใจ
โอ้โหเยอะเลยดักเบิร์ดเนี่ยเบิร์ด มันยังไงมันอีกพันหนึ่งวะเนี่ย
ครับ
ครับคราว
มันก็แคบก็ไม่แคบเบิร์ดก็ไม่เบิร์ด
กำกุ้งกำกุ้ง
เอ๊ะ
ไม่ใช่กำปู
เออ
ชิมคราวชิมคราว
เออ จิ้มกล้องวะ
เพราะว่ามันจะไอ้ดอกมันจะมี
ใช่ใช่
กินแมงงงแงง กินแมงงงแงง
โอ้อะไรรู้ไหมรถด่วน
โอ้ยมือหักมาแล้วอ่ะ
อ่าถอดพิมพ์แล้วมั้งเนี่ยไม่ถอดพิมพ์แล้วไปหักนี้ได้ไง
มือหงิก
โอ้ย
โอ้นิ้ว
มือหงิกหมดเลย
อ้าวลองใส่ดูดิแขนพิเศษ
เหนือกล้ามกล้ามใหญ่
อุ้ยมันถือ โอ้ถือไอศครีมถือไม้ป่ะ
นี่เขาถอดแล้วเนี่ยถ้าไม่ถอดเขาไม่ให้เป็นพังขึ้นไปหมดหรอก
มันโดนเสียบด้วย
หัวนี่หัวครับ
หัวยังไม่ได้ถอดมั้งเนี่ย
หัวเหรอ
ไปสนใจใส่หัวโขนเอา
เอาเลย ใส่แล้วหนักอึ้งเลย
เราตัวเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
ฮะ
มัน
เราตัวเสร็จแล้ว
ปั้นปั้นแขนไปได้ข้างหนึ่งหัวนี่จะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
หัวจะเสร็จแล้วแต่ว่าแมงแมงมันกินก็เลยต้องเอาข้าว
แมงมันกิน
แม่งกินหัว โอ้ยดี
หมาล่ากินดินน้ำมัน
อ๋อนะเป็นรูๆนะ
โอ้มีแมง งองแง่งเต็มเลย
แง่ง
นี่นี่แมงงองแง่ง
ก็ปล่อยไว้เงี้ยไม่เหลือเหลือยุงก็มา อาศัยขี้สร้างลูกสร้าง
ปลาไม่ทำงาน
เขาแต่ว่าเขาเขาหล่อเอาไปเจียกันค่ะ
อ๋อ เขาหล่อเอาไปเจียกัน
เขาเรียกรถด่วน
จะเหยียบมัน นอกนอกข้างนอก
ตัวหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่เอวขึ้นไปนะคะ
เอวไปหาคอ
เอวไปหาคอเสร็จแล้ว มือก็เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ข้างนึงไม่ไม่เสร็จ
อ๋อครับเก็บรายละเอียดอยู่
เก็บรายละเอียดมือได้ข้างหนึ่ง
เครื่องประดับปั้นเครื่องประดับไว้ครับปั้นเครื่องประดับไว้แล้วถึงก็ประกอบประกอบเลย
อ๋อ ค่ะ
เอาแล้วใครจะเสร็จก่อนกันกับเรืออ่ะ
พ่อครูบอกว่าแข่งกันเรือกับตัวหนุมานใครจะเสร็จก่อนกัน
หนุมานเสร็จก่อนแน่นอนโอ้ มั่นใจมากเลย มั่นใจมากเลย
บอลในนั้น เดนมาร์กอะ King of Denmark King of Denmark
อ๋อแสดงว่า
คือตัวน้อยระวังเหยียบนี่
เออเจ้าน้อย
เมื่อกี้ตัวใหญ่
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เยอะเลย
ไม่กลัวเลยนะ เด็กเมืองแม่ สู้ไอ้เจ้านั่นแหละ ทันทีฟ้าเจ้าบนดอยนะมันเห็นทาก
จับเล่นเลย
ต้องวิ่งหนีมัน
จับเล่น
ตรงนี้
มันจะวิ่งไล่จับทาก